มีโอกาสได้แบบขึ้นคอนเสิร์ตกับคู่จิ้นหลายๆคู่เลย
ใช่ค่ะสนุกสนุกมากเลยก็ได้เล่นกับทั้งพี่บอยพี่โอแล้วก็ เจมาครบเลยค่ะ
เรียกว่าครบคู่จิ้นเลยเนาะ
ครบคู่ที่เคยเล่นด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะแฟนๆก็ไปเชียร์เยอะมากเลย
เยอะค่ะเยอะค่ะก็มีหลายช็อตที่ทุกคนก็ฟินเยอะเหมือนกันค่ะ
เหมือนที่เราเหมือนในงานมีคนจับผิดเรื่องรูปกลุ่มของช่องสามแล้วมันพอดีมีมิ้นท์แล้วก็มีหมากด้วยอะไรคิม
ค่ะ ค่ะ จริงๆมันเป็นรูปรวมซึ่งปกติก็ถ่ายกันตั้งแต่วันซ้อมแล้วค่ะวันซ้อมก็มีรูปหมู่รูปอะไรอย่างเงี้ยมินว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ
ก็มีบางส่วนแบบดีใจว่าแบบเอ้ยกลับมาคืนดีกันแล้วเพื่อนรักกันแล้วอะไร
คืนดีกันหรือ
จริงๆก็ไม่ได้ตอนนี้ก็ไม่ได้ทะเลาะหรือว่ามีปัญหาอะไรค่ะก็จริงๆก็อย่างที่บอกเราก็ร่วมงานกันได้นะ
อย่างเมื่อวานนี้ได้ไปคุยพูดคุยกับหมากทั้งคิมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยิ้มทักทายค่ะ
ได้เห็นกระแสไหมครับล่าสุดที่แบบมีคนพูดถึงเรื่องนี้แล้วอะไรเงี้ยว่าแบบ
เหมือนจะดีกันคืนดี
อ๋อ เรื่องรูปเนี่ยยังไม่เห็นค่ะแต่ว่าก็เห็นมีอะไรทวิตเตอร์อะไรสักอย่างปะ
เหมือนรูปที่มิ้นลงเองก็มีแบบทั้งหมากด้วยมีคิมด้วยมีหลายๆคนเลยนะ
อ๋อเหรอ มินไม่ได้คิดอะไรแบบเยอะแยะคือเราอยากลงเราก็ลงเลยค่ะไม่มีอะไร
กระแสแบบไม่ค่อยเห็นด้วยก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ต่างคนต่างมุมมองอะเนาะแต่ว่าสำหรับมิ้นเนี่ยคือเราไม่มีอะไรอะเราลงไปแบบไม่ได้คิดอะไรเลย
จริงๆพอมีจะอาจจะมีโอกาสได้เคลียร์หรืออะไรอย่างเงี้ยกันบ้าง
<laughs> อย่างที่บอกค่ะตอนนี้คือเรื่องทุกอย่างมันจบมาประมาณปีสองปีแล้วค่ะจบก็คือจบก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
คนมองว่าพอลงรูปนี้เป็นเหมือนแบบเอาใจผู้ใหญ่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่คือลงด้วยความที่เอามันก็คือคอนเสิร์ตที่20คนนานๆทีจะมีแบบนักแสดงมาร่วมงานกันเยอะขนาดนี้แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่เรียกได้ว่า blocking ก็เยอะด้วยแล้วก็สนุกสนานค่ะเราก็อยากลงเก็บไว้เป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆค่ะ
แต่ว่าก็บางคนก็ไม่ได้ลงอะไรเงี้ยในรูปเดียวกันอย่างเงี้ย
มิ้นจะมีโอกาสแบบ
ไม่ได้มินไม่ได้คิดไม่ได้กังวลไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ไม่ได้กังวล
ร่วมงานกันได้เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะร่วมงานกันได้ค่ะ
มีเพื่อนในกลุ่มคนไหนแบบพยายามเป็นกาวให้ไหมคะอย่างมากกี้อะไรอย่างเงี้ย
มากกี้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักอยู่แล้วค่ะพี่บอยก็น่ารัก
มีพยายามแบบทำให้แบบเราได้เจอกันได้เคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ทักทายกันปกตินะคะ
ในอนาคตจะได้เห็นแบบว่าไปไหนตอนไหนด้วยกันบ่อยมากขึ้น
กับ
กับ คิมอะไร
<laughs> จริงๆก็คงไม่อะค่ะก็เราก็เหมือนใช้ชีวิตของเราปกติอยู่ในส่วนของเราเนาะแต่ว่าเจอกันตามงานได้ค่ะ
จริงเราเบื่อกับข่าวที่แบบมันยังไม่จบสักทีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่จบ
ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยวก็ <laughs> ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีประเด็นมาถามแต่ว่าเราไม่เป็นไรค่ะยินดีที่จะตอบค่ะ
พอแฟนคลับเห็นว่ามีลงรูปด้วยกันได้ละครล่ะคะที่จะกลับมาเล่นคู่กับหมากมีไหมโครงการที่จะได้
มิ้นยินดีนะคะอยู่ที่ผู้ใหญ่ค่ะ
อ่ะไปเที่ยวยุโรปมาเนาะที่ภูผา
โอ้ยนานมากแล้วนะ อ่ะ
เป็นไงบ้าง
ดีค่ะเป็นทริปที่ความใฝ่ฝันของมิ้นที่อยากไปอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ไปตั้งแต่ปีใหม่ค่ะ
ไปประเทศไหนมาบ้างอะครับ
ไปอังกฤษค่ะแล้วก็อยู่ก็ฝรั่งเศสต่อค่ะ
ถือว่าเป็นการสวีทกับแฟนเต็มๆเลยไหมคะ
มีแม่อยู่นะ <laughs> มีแม่อยู่ไม่สวีทเลยค่ะจริงๆเรากับพี่ภูผาเหมือนเป็นเพื่อนไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์คือเท่าที่เห็นจะเที่ยวอะไรที่ มิ้นอยากเที่ยวก็คือเป็นเด็กๆแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าผู้ใหญ่เบรกๆเหมือนกันว่าให้ลงรูปเบาๆหน่อย
คุณพ่อแหละค่ะคุณพ่อเป็นคนค่อนข้างคิดมากนิดนึง
พ่อยังไม่ไฟเขียวเหรอครับตอนนี้
<laughs> ยังค่ะก็คือเหมือนทำอะไรเขาก็ยังอยากให้แบบอยู่ในกรอบของเขาค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างแบบเกรงเกรงไหม
ค่ะชิลเขาเป็นคนอะไรก็ได้ง่ายๆอยู่แล้วค่ะ
เขาพยายามเข้าหาคุณพ่อบ่อยขึ้นไหมคะจะได้แบบ
จริงๆก็แล้วแต่โอกาสค่ะไม่ได้แบบพยายามคือถ้ามีโอกาสเจอก็เจอเขาก็ยินดีแต่ว่าเขาก็จะแบบเกรงๆนิดนึง
แล้วคุณพ่อ
กลัวไหมทุกคนกลัวอยู่แล้วค่ะเพราะพ่อหน้าดุมาก
พ่อโอเคกับพี่ภูผามากขึ้นกว่าเดิมไหมถ้าเทียบตอน
ก็โอเคขึ้นโอเคขึ้นค่ะไม่งั้นเขาคงไม่ยอมให้ไป
อืมคิดว่าจะมีทริปด้วยกันบ่อยๆอีกไหมคะจะได้แบบสานสัมพันธ์
โอ้โห ละครวินยาวมากเลยอีก3เรื่องนะคะคงน่าจะอีกนานเลยค่ะเพราะว่าหลังจากกลับจากยุโรปมินก็ไปทำถ่ายโฆษณาที่ฮาวายต่อเรียกได้ว่าเดือนนี้คือไปต่างประเทศเยอะแล้วค่ะ
สงกรานต์นะคะเรื่องสงกรานต์
ยังไม่มี plan เลยค่ะถ้ามีงานก็รับค่ะ
เวลาแบบไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยต้องแบบมีคุณแม่มาแบบคอยประกบด้วยตลอดเลย
จริงๆถ้าเกิดใครเห็นมิ้นไปไหนมาไหนไม่มีแม่ก็จะมีพี่เลี้ยงหรือว่ามีน้องๆอยู่แล้วตลอดค่ะทุกทริปไม่ว่าจะ ต่างจังหวัดกรุงเทพหรืออะไร
แล้วนี้ก็อาจจะได้เห็นแบบว่าออกกับพี่ภูผาชายเดี่ยว
<laughs> อันนี้ต้องถามพ่อนะ
เดี๋ยวถามเรื่องคุณแม่นิดนึงเนาะก่อนหน้านี้เห็นคุณแม่โพสต์รูปสตรอเบอรี่อะครับ
ก็ละครเรื่องนี้แหละค่ะ <laughs> เป็นแบบว่าทีมงานถ่ายพี่ท็อปก็ลงนะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย
โดนโยงอีกแล้วมี
เพราะว่าเป็นจังหวะช่วงเดียวกับที่ชมพู่เขาโพสต์เจนนี่ก็โพสต์เลย
โอ๊ยไปเกี่ยวด้วยเหรอ
ค่ะ
ไม่มินว่าไม่น่าจะเกี่ยวเพราะว่าที่มินลงเนี่ยเป็นเรื่องของละครค่ะคือเหมือนเรากินสตรอเบอรี่กันในฉากแล้วก็เล่นกันพี่ท็อปก็ลงแต่มินว่าแม่ก็คงลงเป็นปกติไม่ได้น่าจะมีอะไร
กลัวคนจะมองว่าจะมีปัญหากับรุ่นพี่
ไม่มีนะคะพี่เจนนี่ก็ยังน่ารักกันดีเดี๋ยวจะไปยิมส่วนพี่ชมพู่ก็เพิ่งเจอกันเมื่อวาน
จริงๆคุยกับจริงจังเรื่องนี้ไหมครับกับคุณแม่หรือว่า
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าเราไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นข่าว